ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน ม้อนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ผู้ว่ายโสธรพบประชาชน สื่อสารให้ความรู้สร้างสุขสู่ชาวยโสธร โดยนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ รายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับโดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ซึ่งรายการนี้บันทึกเทปในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะนำไปออกอากาศ เผยแพร่นะครับทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์ทางสวทยโสธร เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที เป็นต้นไปนะครับโดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็เผยแพร่ทางเพจและ YouTube ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร เครือข่ายวิทยุหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเสียงตามสาย ซึ่งผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะนำเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังอยู่ด้วยกันหกเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับขอนำเรียน เรื่องเกี่ยวกับที่ทางชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรมอบสิ่งของเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ป่วย ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับกระผมในฐานะเป็นที่ปรึกษาคณะทำงานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรเป็นประธานมอบสิ่งของบำรุงสุขภาพเครื่องดื่มพรุนสกัดแล้วก็นมสดนมกล่องนะครับจำนวน แปดสิบเจ็ด ชุดให้แก่นายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร เพื่อนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขของจังหวัดยโสธรที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมีท่านรองผู้ว่ามีท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร่วมด้วยแล้วก็มีสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มาร่วมมอบด้วยนะครับซึ่งจะเป็นกำลังใจนะครับให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขที่อยู่ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับตามสำนักงานสาธารณสุขอำเภอต่างๆซึ่งอันนี้ได้มีการนำไปมอบแล้วนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็มีความเสี่ยงนะครับในการที่จะปฏิบัติงานเมื่อติดเชื้อแล้วเราก็มีการให้กำลังใจกันนะครับ คงจะต่อเนื่องไปในเรื่องที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การรณรงค์นะครับในการฉีดวัคซีนเข็มที่สามซึ่งจังหวัดยโสธรเราเนี่ย ได้มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มสามในแนวความคิดที่ว่าฉลองสงกรานต์สบายใจเที่ยวบุญบั้งไฟปลอดภัยโควิด สิบเก้า โดยเชิญชวนกลุ่ม หกศูนย์แปด ให้รับการฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเมษายน หกห้า นี้นะครับระยะเวลาก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นไปด้วยค่อนข้างดีนะครับในกลุ่ม หกศูนย์แปด เราเนี่ยฉีดได้ร้อยละเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อำเภอที่ฉีดได้สูงสุดในเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี สอง อำเภอนะครับได้แก่อำเภอค้อวัง เจ็ดสิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อำเภอมหาชนะชัย เจ็ดสิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีผลงานฉีดร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ย สี่สิบแปด แห่งนะครับ เก้าสิบ ขึ้นไปมี เก้า แห่ง แล้วก็ วัคซีนมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจำนวน สาม แห่งนะครับ แล้วก็อำเภอค้อวังก็เป็นอำเภอแรก ที่สถานบริการทุกแห่งฉีดวัคซีนเป้าหมายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำโรง อำเภอมหาชนะชัยนะครับ เป็นรพสตแห่งแรกนะครับ ที่สามารถฉีดกลุ่ม หกศูนย์แปด ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ขอชื่นชมและก็เป็นกำลังใจในการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ และพี่น้องประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดยโสธรทุกท่านครับ ใช้มาตรการ สอง ยู เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่และรับเชื้อโควิด สิบเก้า ยู แรกก็คือ Universal Prevention การสวมหน้ากากเว้นระยะห่างเมื่อใกล้ชิดผู้สูงอายุเด็กเล็ก ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง รวมทั้งงดรับประทานอาหารร่วมกัน รวมทั้งการดูแลตนเองให้ปลอดจากความเสี่ยงในการติดเชื้อในก่อนกลับไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะครับ ยู ที่สองก็คือ Universal Vaccination ก็คือขอให้ทุกกลุ่มอายุเข้ารับการฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า ทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านเพื่อลดความเสี่ยงและติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับ เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องที่เคยได้นำเรียนแล้วก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า ซึ่งผมก็เรียนแล้วว่าจังหวัดยโสธรเราเนี่ย มีครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยนะครับ สามพันเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นคนก็ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ มีการลงไปที่จะสำรวจนะครับ แล้วก็เยี่ยมเยียนครัวเรือนต่างๆนะครับ แล้วก็มีการจำแนกปัญหาต่างๆขึ้นมานะครับ มีปัญหาตามเกณฑ์ทั้งหมดใน ห้า มิติ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง สภาพปัญหานะครับ แบ่งเป็นอย่างนี้ครับ มิติสุขภาพเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ปัญหา มิติด้านความเป็นอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปัญหา มิติด้านการศึกษา เก้าร้อยสอง ปัญหา มิติด้านรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัญหา มิติด้านการเข้าถึงบริการของรัฐ สิบแปด ปัญหานะครับ แล้วก็มิติอื่นๆอีก แปดร้อยสามสิบสอง ปัญหานะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยมีทั้งที่จะพัฒนาได้ก็คือว่าสามารถร่วมกันนะครับ โดยใช้หลักสี่ทอนะครับ สี่ทอทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร แล้วก็ทางออก เราสามารถพัฒนาได้เป็นส่วนใหญ่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ต้องสงเคราะห์อยู่ สี่ร้อยห้า นะครับ ที่จำเป็นต้องสงเคราะห์ เพราะว่าอาจจะเป็นคนผู้สูงอายุ คนแก่ติดเตียงนะครับ หรือผู้พิการไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีการสงเคราะห์ต่อไป ซึ่งจะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาโดยผ่านสจพระดับอำเภอ แล้วก็สจพจังหวัดนะครับ ในส่วนที่มีการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะเน้นย้ำให้ สามารถแก้ปัญหาได้ในระดับอำเภอเป็นหลัก แล้วก็ถ้าไม่ไม่สามารถดำเนินการแก้ปัญหาระดับอำเภอได้ก็แค่ให้แก้ปัญหาในระดับจังหวัดต่อไปนะครับ เราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรื่องที่สี่นะครับ การประชุมขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลให้แก่ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมากระผมก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายรัฐบาล เพื่อนำสู่ปฏิบัติภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องถิ่นนะครับ ด้านการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือนายกอบจ นายกเทศบาลนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง แปดสิบแปด แห่งเลยนะครับ ก็ได้ชี้แจงหลายๆเรื่องที่เป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ ประเด็นสำคัญมีอยู่ หก เรื่องสำคัญนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนปัญหาขจัดความยากจนของประชาชนในพื้นที่ตาม ที พี แมป หรือว่าการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ได้เน้นย้ำให้ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ได้ช่วยในส่วนของทีมปฏิบัติการหรือทีมพี่เลี้ยง แล้วก็ได้ช่วยในส่วนที่อยู่ในศูนย์สจพของอำเภอนะครับ เพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยเราสามารถที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการระเบียบเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะครับเน้นย้ำให้ท่านนายกอบตทุกแห่งนะครับ ได้ดำเนินการแล้วก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญนะครับของรัฐบาลนะครับ เรื่องที่สองก็คือการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลต่างๆ ตรงนี้ก็ได้เน้นย้ำให้ท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ ได้ร่วมมือกันในการส่งเสริมการตั้งด่านชุมชนนะครับ เรื่องที่สามก็คือการจัดทำข้อบัญญัติท้องถิ่น เรื่องการอนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนใหม่ โดยที่จะต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียประจำครัวเรือน ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ ก็คงจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จะได้ประชาสัมพันธ์ต่อไปว่าต่อไปถ้ามีการจัดสร้างบ้านเรือนใหม่แล้วเนี่ยจะต้องมีการระบบในการบำบัดน้ำเสียทุกครัวเรือนนะครับ เรื่องที่สี่คือการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ก็คือจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้ครบทุกครัวเรือนภายในเดือนสิงหาคม หกห้า ตอนนี้จังหวัดยโสธรเราเนี่ยก็สามารถทำถังขยะเปียกได้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่เราจะต้องให้ได้ครบทุกครัวเรือนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมสำหรับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรืออทลนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องโครงการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้านการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประจำปีงบประมาณพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า Thailand Rabies Award สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งอันนี้ก็ได้แจ้งให้ท้องถิ่นนะครับที่มีผลงานได้ส่งผลงานมาประกวดได้นะครับ เรื่องสุดท้ายประชุมขับเคลื่อนนะครับก็คือเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือว่า ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ หกสิบห้า เนี่ยนะครับได้เน้นย้ำให้ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับให้ความสำคัญนะครับในการที่จะปฏิบัติตามตัวชี้วัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดเผยข้อมูล การลงข้อมูลนะครับแล้วก็การบันทึกข้อมูลให้เกิดความถูกต้องนะครับเพราะว่าปีนี้ก็ทางสำนักงานปปช.ก็มีเป้าหมายนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องดำเนินการ ไอ ที เอ เนี่ยนะครับให้ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็พยายามที่จะให้ทุกท้องถิ่นนะครับสามารถที่จะดำเนินการตาม ไอ ที เอ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสให้ได้มากที่สุดนะครับตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ เรื่องที่ห้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องการจัดประเพณีบุญบั้งไฟพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเรียนโดยสรุปแล้วกันนะครับเพราะว่า เวลาอาจจะมีข้อจำกัดนะครับก็เรียนว่าการจัดงานบั้งไฟปีนี้นะครับจังหวัดยโสธรเราจัดในสามระดับด้วยกันก็คือระดับจังหวัด ระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบลนะครับ ซึ่งถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขก็ยังไม่นิ่งนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณหลายสิบงานเลยนะครับทั้งระดับจังหวัดอำเภอและตำบลนะครับประมาณอาจจะถึง เจ็ดสิบแปดสิบ งานนะครับ ผมจะขออนุญาตมานำเรียนสรุปอีกทีสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าในส่วนของงานของจังหวัดเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการจัดร่วมกับเทศบาลนะฮะโดยเทศบาลเมืองยโสธร และจังหวัดยโสธรร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ งานหลักก็จะมีในช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็จะจัดเป็นเป็นงานที่เป็นงาน บุญประเพณีของจังหวัดเลยนะครับ วันที่สิบสองนะครับพฤหัสบดีที่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นวันพิธีบวงสรวงบอกกล่าวนะครับ วันศุกร์ที่สิบสามก็จะเป็นวันเซิง วันเสาร์ที่สิบสี่พฤษภาคมจะเป็นพิธีเปิดนะครับเขาเรียกว่าวันแห่จะเชิญผู้ใหญ่ในส่วนกลางนะครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ซึ่งก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะมีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยนะครับเพราะเป็นงานที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤษภาคมก็จะเป็นพิธีบวงสรวงแล้วก็วันจุดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับ กระผมก็ได้เป็นประธานในการจัดประชุมซักซ้อมการปฏิบัติงานของคณะกรรมการดำเนินงานฝ่ายต่างๆซึ่งมีทั้งเทศบาลมีทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดนะครับมีทั้งการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้วางแผนการประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆแล้วก็วางแผนกันไว้ว่าวันที่หกพฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาก็จะมีการจัดการแถลงข่าว การจัดบุญประเพณีบั้งไฟ ที่อาคารโดมอเนกประสงค์ของเทศบาลเมืองยโสธรนะครับผมก็ขอเรียนนะครับ ว่าการจัดงานในปีนี้เนี่ยนะเราก็พยายามที่จะทำให้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นงานประเพณีแต่ว่าก็ต้องเรียนข้อห้ามที่สำคัญนะครับของการจัดงานประเพณีไม่ว่าในจังหวัดอำเภอหรือตำบลนะครับ ก็ห้ามเล่นการพนัน ห้ามตั้งวงดื่มสุราห้ามเซิ้งขอสุราห้ามกิจกรรมโยนโคลนนะครับงดกิจกรรมกองเชียร์ยกเว้นแต่จะต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่นำเรียนกันไว้แล้วก็ไม่ประมาทการจะตกนะครับเราก็ต้องอยู่ในระหว่างการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวดีของผู้สูงอายุสวของเรานะครับก็คือการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับคณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทตามช่วงอายุเป็นระยะเวลา หก เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ครับถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อย บาทต่อเดือนก็รับเงินช่วยพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนรวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนรวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทต่อเดือนรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้เงินเพิ่มเพื่อจะช่วยในการค่าครองชีพในขณะนี้นะครับ รายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับผู้รับฟังผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ